อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับใน อี พี นี้ผมจะทำการแนะนำนะครับอักษรซีนซึ่งเป็นอักษรที่ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนนะครับจะต้องมีลมตลอดคำว่าสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นฟัตฮะห์กัสเราะห์ฎอมมะห์หรือเป็นสุกูนก็จะต้องมีลมนะครับแล้วก็สถานที่เกิดเสียงของอักษรซีนนั้นก็คืออยู่ที่นะครับช่องลิ้นตัวซีนนะครับมีอัสซอฟีดนะครับก็คือเสียงคล้ายกับสัตว์ปีกคล้ายกับตั๊กแตนหรือจักจั่นนะครับมันจะมีความอ่านมีทั้งลมมีทั้งเสียงคล้ายกับตั๊กแตนหรือจักจั่นออกมาเวลาเราอ่านอักษรนี้ อ่านอย่าแบบนี้เราฝึกแบบนี้ก่อน แล้วทีนี้เรามาออกเสียงฟัตฮะดูซาออกเสียงกัสรอซีออกเสียงดอมะซูออกเสียงว่าเป็นสุกูนอัส ซาซีซูอัสหรือว่าตัวอย่างเช่นคำว่าฮาซูนัตนะครับเรามาดูนะครับฮา เนี่ยนะเรามาดูคำว่าฮานะครับ ฮาซู นัต นะครับเนี่ยเราดูนะครับฮาฮาซูเห็นไหมซูซูซูนัตนะครับ <coughs> หรือว่าเมื่อมันโดนสะกดที่อ่าเป็นอ่าบอมมาไปสะกดกับมัน มุสอ่าเรามาดูคำว่ามุสนะครับนะอ่า เรามาดูนะครับมุส เนี่ยมีมซีน มุสอ่าเนี่ยนะ อ่าเรามาดูนะเมื่อมันโดนสะกดมันก็จะเป็นเสียงมันก็จะต้องมีความหลวมนะครับมุสเห็นไหมมุสมุสนะนะครับก็ขอฝากนะท่านที่ต้องการที่จะฝึกอักษรเหล่านี้นะครับสามารถนำที่นำไปฝึกหรือว่านำไปแนะนำบุตรหลานของเราได้นะนักเรียนของเราได้นะครับเพื่อที่จะออกเสียงอักษรซีนให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับก็อย่าลืมร่วมกันสนับสนุนนะครับคลิปสั้นตัจวีดนะครับด้วยการสนับสนุนเนื้อสวรรค์ดานาบายครูดีนไก่ฟอยครูดีนนะครับเพื่อเป็นพลังในการขับเคลื่อนเรื่องราวของอัลกุรอานนะครับจะจริงใจแล้วก็หอมเจียวนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์